มาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Master Key เวทีแจ้งเกิดร้องถล่มดาว และวันนี้นะครับต้องต้อนรับครับ3คนนี้กลายเป็นคนสำคัญไม่มีไม่ได้ครับคุณเอ คุณตั๊กและคุณจตุรงค์ คุณปอคุณจ๊ะจ๋าและคุณดาว และแล้วนะครับตอนนี้เราก็ยังอยู่ในบรรยากาศของการแข่งขันมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดกับการแจ้งเกิดออนไลน์ในรอบชิงชนะเลิศผู้เข้าแข่งขัน2คนสุดท้ายในรอบชิงชนะเลิศแจ้งเกิดออนไลน์ของเราครับ มาพบกับน้องเพลงและน้องแอม ก่อนที่จะได้ฟังการแข่งขันร้องเพลงของน้องทั้งสองคนนะครับขอฟังความคิดเห็นจากคณะกรรมการนิดหนึ่งถึงผู้เข้าแข่งขันทั้งสองคน เขามีจุดเด่นมีจุดด้อยตรงไหนควรจะปรับปรุงอะไรบ้างบอกเขาไปก่อนเลยครับกดดันนักร้องเราบ้าง
จุดเด่นของเขาทั้งคู่ก็คืออารมณ์เพลงทั้งคู่ดีมากที่ทำไว้คราวที่แล้วนะเพลงก็ทำอารมณ์เพลงดีแอมก็ทำอารมณ์เพลงดีเพราะฉะนั้นข้อดีเขาหนึ่งแล้วเหมือนกันแล้ว อันที่สองธรรมชาติด้วยกันทั้งคู่แล้วรอบที่แล้วที่เขาทำกันมานะไอ้ข้อผิดพลาดอ่ะก็ดันข้อผิดพลาดที่เหมือนกันด้วยก็คือร้อนแล้วไม่แตะเป็นบางคำซึ่งก็เป็นข้อผิดพลาดที่น้อยนิดแล้วก็ดันเหมือนกันด้วยอ่ะไอ้ข้อผิดพลาดอื่นก็ไม่มีอ่ะเอาสิอันที่สาม
อ่า น่า อืม
คุณเอว่า คุณเอว่า
เอาไปหมดแล้วก็โยนให้เพื่อน
แต่จริงๆนะพูดกันเลยว่าจุดดีของน้องเพลงเนี่ยที่เด่นๆเลยนะครับก็คือเรื่องของเนื้อเสียงและมวลเสียงเสียงของน้องเพลงเนี่ยเขาจะกว้างดูทรงพลังนะครับ แต่จุดดีของน้องแอม ก็คือแก้วเสียงอีกเหมือนกัน แก้วเสียงของน้องแอมเนี่ยแต่น้องแอมต้องคอยระวังให้ดีนะลูกว่าเราเป็นคนที่เสียงบางกว่าน้องเพลง เพราะฉะนั้นเพลงเนี่ยบางคนแล้วเนี่ยร้องแผ่วได้ในเพลงเดียวกัน แต่ถ้าสรีระเราไม่ให้เราไปร้องแผ่วอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวกำลังเราสู้เขาไม่ได้
แต่ถ้าเป็นฟุตบอลเนี่ยนะ วันนี้โรนัลโดเจอกับเมสซี่ ต่างคนต่างมีฝีมือกันคนละแบบ ก็เหมือนกับน้องทั้งสองคนเนี่ย วันนี้ออกหัวออกก้อยได้หมดเลย
แล้วถ้าเกิดเป็นนักมวยล่ะคะ
นักมวยด้วยไมค์ไทสันเจอกับซูเกอร์เรย์เลโอนาร์ดแต่มันคนละรุ่นแต่มันต่อยกันไม่ได้ไง เพราะว่าน้ำหนักมันต่างกัน อย่างเธอสองคนถ้าเป็นมวยก็ต่อยกันไม่ได้เหมือนกัน
แล้วถ้าพูดว่าเป็นลิเกเป็นลิเก
ลิเกกุ้งสุธิราชกับชัยยา อย่างน้องแอมเนี่ยเป็นกุ้งสุธิราชได้เปรียบกว่าเยอะเลย ส่วนน้องเพลงเนี่ยเป็นชัยยา เป็นแบบคล้ายๆรุ่นเก๋าแต่ว่าปลดระวางแล้วปลดระวางแล้ว
ถ้าเป็นตลกถ้าเป็นตลก
ตลกก็เป็นฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นน้องแอมก็เป็นจตุรงค์ทางขวาเป็นไอ้นุ้ยกูจะถีบให้คว่ำ มันยากที่จะตัดสินว่างี้ออกหัวออกก้อยแล้วแต่เลยวันนี้
แต่ มันมีแต่พี่โน่วันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกเอาเพลงอะไรมาสู้กัน บทเพลงเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ ว่าแต่ละเพลงเขาจะมีอาวุธในเพลงนั้น ถ้านักร้องทำได้นั่นแหละครับคือคะแนน
เพลงก็มีส่วนนะพ่อเนาะ
ใช่
แล้วเขาจะสะดุดขาตัวเองไหมดู
เอาละถ้าอย่างนั้นมาถามดีกว่า วันนี้น้องเพลงเลือกร้องเพลงอะไรครับ
เสียงครวญจากสวนแตงค่ะ
แอมคะ
หนูเลือกเพลง Partner เบอร์ 5 ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรามาเริ่มต้นจากน้องเพลงในเพลงเสียงครวญจากสวนแตงครับ